เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม เรายังอยู่กับ Midnight Fight Express กับ part ที่ 2 กันนะครับผม โอเค มา ดู skill อัปเกรดกันหน่อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เราต้องอัพอันนี้แหละ มันเป็นท่า combo ต่อเนื่องนะ มันจะได้แบบว่าเจ๋งๆหน่อย ดูอื่นๆหน่อยอันนี้มันเป็น counter attack นะ ถ้าเราสายเนี่ยมันก็คือน่าจะโอเคนะ อันนี้ดีกว่า combo หนักหน่อย นะ จะได้มีอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่หน่อยครับ จัดไป โอเค มีเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนแล้วว่ะ อันนี้ชุดกัปตันเหรอ อันนี้ roll up ใช่ไหม โอ้โห มันไม่เทอะทะไปเลยวะ <laughs> อันนี้ชุด biker โอเค เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนคุณผู้ชม เรา มี concept ว่าเราจะต้องแต่งตัวแบบจอห์นวิกครับ แต่ไม่รู้จะได้แต่งเมื่อไหร่เนี่ย ถอดเสื้อเลยดีกว่า ดูเท่ดีนะ โอ้ถุงมือมาใหม่เยอะจัด ถุงมือดำนี่แหละ โอ้โหนะ 4,000 เลยเหรอวะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ รองเท้ารองเท้า รองเท้าวันเดิม แต่เราเพิ่มรอยสักเข้าไปดีกว่าครับ เอาแบบเท่ๆไปเลย เดี๋ยวนะ มีแบบว่าพาดมาจากแขนแบบ ถึงหัวไหล่ถึงราวนมเลยไหม อันนี้ดีกว่า 800 อันนี้น่าจะเท่นะ โอเค อีกข้างหนึ่ง เอาว่ะ เหมือนพ่อหนุ่มลายมังกรแบบว่ามาล้างแค้นกับแก๊งเก่าอะไรประมาณนั้นครับคุณผู้ชม หน้าอกหน้าอกหน้าอก นี่ เอาว่ะ มีรูปมีดกับรูปหัวใจครับ แล้วก็หัวกะโหลกครับ เท่ระเบิดเลย โอ้โห 2,000 เลยว่ะ อันนี้แล้วกันนะ เก็บเงินไว้ซื้ออย่างอื่นก่อนดีกว่า โอเค อันนี้ skin อ๋อ เราสามารถใช้ skin ศัตรูได้ว่ะ ไม่เอาโดดไม่เท่ไง เราไม่ได้แต่งไงไปลุยด่าน2กันต่อเลย let's go อ้าว แล้วนายบอกเราได้หรือยังที่เรื่องที่คุยกับโดรนน่ะ ที่มันถูกส่งมาในกล่องที่อพาร์ตเมนต์ของนาย และนายก็ไปกับมัน อย่างนั้นน่ะเหรอ ฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระที่ ปรุงแต่งแบบช้าๆนะ สำหรับฉันเนี่ย สมิธแมนเนี่ย มันหลุดออกจากกระดูกได้เลยเหรอ เฮ้ยไอคนไม่มีเสื้อผ้า แต่เพื่อการสอบสวนสมมุติว่าเราเชื่อเจ้าล่ะ ฟังดูเหมือนนายเนี่ย เคยเป็นนักสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาก่อนนะ ไม่ว่าเจ้าจะจำได้หรือไม่ก็ตาม ตอนนี้ไม่ได้หมายความว่า นายเป็นอาชญากรโดยอัตโนมัติ แต่ข้อเท็จจริงที่น่าสนุกมันก็คือเมืองนี้มีอาชญากรเพิ่มมากขึ้น ในจิตใจที่ป่วยบิดเบี้ยวของเจ้า เจ้าอาจคิดว่า นั่นบ่งบอกเป็นในว่าเราทำงานได้ไม่ดี โว้ ดึงมันกลับมาดีกว่าแมคคลูน ดึงมันกลับมา ให้โอกาสผีตัวนี้มันพิสูจน์ตนเดียวดีกว่าว่ามันเป็นคนดี โอ้โหแสดงว่าตัวเราเนี่ยแหละโดนจับไงคุณผู้ชม น่าจะก่อเหตุเรื่องพวกนี้แหละ สงสัยโดนหลอกหรือเปล่าวะ เอาว่ะ เอาล่ะทีนี้ลิวโทนี่เนี่ยอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในนี้นะครับนะเราต้องค้นหามันครับคุณผู้ชม เอาล่ะแล้วก็หากระสุนเป่าหัวมันซะเลยครับ เอาล่ะทีนี้เราก็ล้างทำความสะอาดพื้นที่นี้หน่อยครับนะถ้าเราหาลิวโทนี่ได้ในภายในเมืองนี้ โอเค เอาว่ะ โอ้เข้าบาร์แล้วเข้าบาร์ บูกันมันแน่เลย ข้าได้ยินเสียงแกนะ เฮ้ยใครวะ อ๋อ ลิวโทนี่เตือนเราแล้วเรื่องแก บอกว่าไอ้โรคจิตนี่จะต้องมาแบบนี้ โอ้โหนี่ไปทลายโรงงานมาแล้วเหรอ น่าเสียดายสำหรับแกนี่คือจุดจบของถนนของแกแล้ว ศัตรูบางตัว มี special attack ด้วยว่ะต้องใช้ในการ dodge หลบครับคุณผู้ชม ไม่สนอยู่แล้วนี่เฮ้ยเชื่อหลบ หลบทัน หลบโอ้ มาเด้ มาเด้ หลบ หลบ อย่าขวางทางอย่าขวางทางพี่หลบก่อน นี่ เอาเด้เอาเด้เอาเด้เอ้ยมันถือมีดว่ะเอาว่ะมีดก็มีดเว้ยห้องนี้มีอะไรปะวะ ไม่น่าจะมี เฮ้ยนะเฮ้ยมันเก็บเชือกได้ด้วยเหรออ๋อโอเคมีของอะไรเก็บอ่ะไม่มีเลยเหรอวะ เฮ้ย อะไรพะหนุ่มมีแทงไม่ได้มันไส้มาเพื่อฆ่าอยู่แล้วเอาดิครับ เฮ้ยมีผู้หญิงอยู่ในด้วย อย่าขวางทางโจร อย่าขวางทางพี่มาเพื่อมาแก้แค้นอะไรหลบ นี่ เฮ้ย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  โอ้โหนี่ศอกเข่า นี่ เอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ เทระเบิดเลยว่ะ โอเคเก็บมา เร็วเข้าหน่อยไอ้คนโรคจิตเนี่ยมันอยู่ชั้น2แล้วนะเว้ย แต่ก็ระวังไว้ด้วยที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีค่อนข้างจะผันผวนเลย นายคงไม่อยากจะต้องการที่จะไป เอาไปนรกสินะนี่โง่หรืออะไรเนี่ย โอ้โห โดนระเบิดไม่ตายเหรอแม่เบสบอลไปกิน อะไรพ่อหนุ่มนี่อย่าเข้าข้างหลังโคตรเท่เลยเอาดิครับเอาดิครับ เฮ้ย ลืมไปตัวนี้ เฮ้ยโอ้ยมันแทงข้างหลังนี่ไง มันแทงข้างหลังเอาว่ะไอ้พวกโง่โบซอสพวกนี้มันทิ้ง C4 ไว้เฉยๆงั้นเราหยิบมันไปเลยดีกว่า โอเคคุณผู้ชมเราต้องเก็บ C4 ครับแต่เราหาของก่อนนะ คือนะในนี้มันมีไม้อะไรให้เก็บมั้งวะติดตัวบ้างก็ดีครับ ไม่อยากจะเก็บมีดเลยอะ โอเค เก็บ C4 มา C4 นะครับนะไม่ใช่โซฟาระวังกันด้วยครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราจะต้องการตัวยาแบบวิตามิน C4 แบบเนี้ยนะว่าแล้วไปกันเลยดีกว่าแหมเปรียบเทียบ C4 เหมือนพลังเสริมความกล้าความอะไรสักอย่างครับ <laughs> ไป โอ้โหนั่งเล่นขวดอยู่นะเพื่อนนี่ เอาดิครับ อะไรพ่อหนุ่ม เอาดิครับเอาดิครับ อะไรแล้วตีด้วยขวดเฮ้ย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  ชุบ อะไรผักผักโอ้ยโหมันเอามีดฟัน ไอ้นี่มันถือปังตอเอาว่ะกูถือบ้างนะทั้งนั้นน่ะ เอ้ยเปิดด้วย เอาว่ะริวโทนี่เจอแล้วโคตรเท่เลยหัวแดงด้วย โอ้เวยเอ้ย พระเจ้าช่วยโลกจิตมันมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาละข้าจะจ้างแก ใครก็ได้จัดการมันที เวนเอ้ยวอร์มกระสุนของพวกแกไว้ดีวันนี้จะไม่มีใครหนีจากริวโทนี่ไปได้ โอ้โหถือปืนชิบหายแล้วเดี๋ยวนะฉันไม่ชอบไอ้ผู้ชายคนนี้เลยแต่ประตูมันถูกล็อกอยู่แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เราคงต้องพังประตูเข้าไป โอ้ยเอาว่ะ มาแล้ว ฟันฟันเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาปืนยิงนั่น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 เดี๋ยวทีละตัวเอามีดฟันทีละตัวนี่ย่ำย่ำเข้าไป นี่เอากล่องปลาอุ้ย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  นี่ฟันไอ้ริวโทนี่มึงโกงมึงใช้ปืน เอาดิเอาปืนตีหน้าแม่งเลย <laughs> เดี๋ยว มีใครอีกวะโอ้โหเลยไม่ได้ยิงปืนเลย โอเคมันตายตรงนี้พอดีเลยวะ บ้าเอ้ย วันเวลาของเจ้าคงไม่มีใครจดจำแน่นอนจงตายไปซะไอ้เวนเดี๋ยวก่อนไอ้หน้าอ่อนเพราะหัวหน้าใหญ่จะต้องรู้ว่าแกอยู่ทำอะไรอยู่ที่นี่ แล้วรู้ไหมเขาจะไม่ปล่อยไป โอเคไอ้พวกโจรพวกนี้บางคนรู้จักนายและฉันเข้าใจแล้วแต่คำตอบที่มันตอบมา เราจะไปหาคำตอบด้วยกันแต่ตอนนี้มีเวลาจำกัดยังมีพวกโทนี่อีกมากมาย ถ้าเราไม่ค้นหาและหยุดพวกมันทั้งหมดก่อนค่ำคืนนี้แล้วก็ ทีนี้เราจะไปดูที่โต๊ะโทนี่หน่อยว่าใครคือผู้นำของพวกมัน โอเคไปที่คอมพิวเตอร์ของโทนี่ครับดูว่าเครือข่ายมันคืออะไรบ้างครับคุณผู้ชมมีใครบ้าง วันนี้เป็นวันดีของเราเรามีเบาะแส แต่ให้ตายเหอะ มันยังเร็วเกินไปใช่ไหม ดูเหมือนเรากำลังจะถูกกำจัดและลบล้างห้องทำงานของโทนี่ เราต้องออกไปจากที่นี่กันเดี๋ยวนี้เลย เอาวันนี้ก็ลงหน้าต่างกันจ้า โอ้โห นี่เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยปืนไม่มีกระสุนนี่นี่นี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่าวอนอย่าวอน มา นี่ เรียบร้อย ไปครับ กระโดดลงมา โอ้ยโอ้โหมาเต็มเลย นี่มาเด็มาเด็ครับถีบสปิลเลย อะไรอย่าจับอย่าจับอย่าจับ นี่ เอาว่ะได้กระบองมาแล้วดูเหมือนเรดาร์ฉันจะจับตัวหัวหน้าใหญ่ได้นะมันกำลังมาอย่างเร็วเลยโอ้นี่บอสเหรอ โหบอสใหญ่อะเนี่ย โอ้โหพวกนักกล้ามนู่นว่ะ The Muscle เนี่ย เว้ยเอ้ยมาเลย กระบองโอ้กระบองมีกระบองมีกระบองมีหลบครับผมเอาเฮ้ยมันทุ่มกันเอง <laughs> นี่ไงเอาดิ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  เอาดิครับ เดี๋ยว เอาทุ่มกันเองทุ่มกันเองช่วยไม่ได้ เดี๋ยว นี่วิ่งเข้ามาทำไม เฮ้ยหลบ หลบ เอาดิเอาดิเอาดิครับเอาดิครับ เรียบร้อย โอเคเราต้องไปที่รถไฟที่อยู่ใต้ดินที่เราเหยียบอยู่มันจะพาไปที่ที่เราต้องการเพื่อเป้าหมายต่อไป ฉันขอเตือนนายหน่อยนะนายบอกว่านายชอบกระโดดขึ้นไปบนรถไฟที่มันเร็วกว่ากระสุนใช่ไหม โอเคไปครับ โอ้โหกระโดดขึ้นรถไฟ โกงเกิน เป็นแบบว่าโอ้ยดีบวกนี่ไอ้ดีบวกนี่คือดีหรือไม่ดีวะ <laughs> โอ้โหเอาว่ะ โอ้โหบนรถไฟไว้คุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ดู skill ใหม่ก่อน ถ้า finish him เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไหมวะ ผมว่าเอาไปก็ดีนะ เผื่อเวลาแบบว่าต่อยต่อยต่อยมันจะได้แบบว่าหวังผลได้ไงโอเคจัดซะหน่อยครับ ไปลุย โอ้โหวิดพื้นโชว์ ฉันรู้คำตอบของสิ่งนี้ฉันไม่ได้หวังว่าฉันจะมีมากกว่าคำสาบานหรอกนะแต่อย่างน้อยฉันก็เกาะอยู่ด้านหลังนายนะก็แค่แฮกเกอร์ที่เกลียดชังพวกอันธพาลและก็วาระที่จะต้องช่วยโลกด้วยฉันเข้าถึงข้อมูลของพวกระดับหัวหน้าและฉันก็พบนาย เอาว่ามีโดรนไปด้วยครับโดรนติดหลังเราเลยอะ โอ้โหจำเลย เฮ้ยมันจะขึ้นมาอีกเลย มาดิ มาดิมาดิครับ นี่ม้วนไปม้วนมาพามึน โอ้ยมีดมาฟันมาอย่าโกงวะนี่ หลบ โอ้โหดีมันไม่ตก นี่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  มาขอไม้หน่อยเหอะมาเยอะก็ต้องใช้เครื่องทุนแรงกันหน่อยเอาดิครับ เอาดิครับ อะไรพ่อหนุ่มอย่าเข้าข้างหลังโอ้โหหัวแตกไหมฟาดหัวแตกไหม ไอ้นี่ถอดเสื้อตามอย่าเกลียนอย่าเกลียน เอาวะโอเคละ บอสใหญ่มันจับตัวนายได้แน่นอนแต่อย่ากังวลไปเลยฉันจัดการให้แล้วแผนสำรองของฉันเราเนี่ยแหละคือแผนสำรองด้วยการเคลื่อนไหวของนายพวกมันไม่สามารถหยุดเราได้หรอก โอเค เอาละคอปเตอร์เหรอ สงสัยหัวหน้ามันจะส่งมารีบเข้าไปในรถไฟเร็ว ต้องรีบ ไปเลยเร็ว โอ้โหมีปืน snipe ด้วยเหรอ อยู่ทำไมล่ะครับจ้ำครับ เฮ้ย โคตรโกงไงตัวเมื่อกี้ เอ้าโดนยิงตายอีก เอาว่ะฟาดมันซะเลยอะไรล่ะครับเฮ้ยหลบ เดี๋ยวโดนยิง เอาดิเอาดิ เฮ้ย โอ้โหหลบก่อนเดี๋ยวโดนยิงอะไรอะไรพะหนุ่มอะไร เฮ้ยหลบโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว เอาดิอะไร เฮ้ยหลบเฮ้ย โอ้โห ไม่โอ้โห โอ้โหโดนยิงก็ไม่ได้ว่ะตายเอ้ยบ้า บ้าจริง เฮ้ย เดี๋ยวเอาเดี๋ยว พูดผิดพูดถูกหมดแล้วตอนนี้ นี่ อะไร โอ้โห มันโดนยิงก็ตายไอ้นี่มันเหวี่ยงก็ตายอ้าวช่วยไม่ได้โง่เองโอเคเส้นหนามเส้นหนามหมดแล้วเส้นหนามหมดแล้วนี่ เฮ้ยหลบหลบ เอาดิ เอาดิ ไปโอ้โห กว่าจะรอดมาได้เวรเอ้ย นี่เอาดิครับ เอาดิ นี่ไง โอ้โหทำไมผมไม่ได้ finish him วะ เดี๋ยวนะ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ถ้า finish him ไม่ได้เลยว่ะผมชม วุ้ชฮู เฮ้ย มาเลยครับทางแคบก็ไม่กลัวอยู่แล้วชอบเลยทางแคบๆนี่ไม่ต้องวิ่งเข้าหา เอาว่ะมองอะไรไอ้อ้วนหัวล้าน อะไร แต่อะไรน้องเฮ้ย โกงเหรอนี่ไง โอ้โห อัดติดมุมก็เลยอัดติดมุมเฮ้ย ยังโผล่ไปเลยวะ โอ้โหมันยิงมาผ่านหน้าต่างได้นี่หว่า ชิบหายแล้วมันยิงทะลุหน้าต่างโอ้ ยิงทะลุได้นี่หว่า เอาดิลอยมันยิงพวกกันเองเลยดีกว่า โอ้โห นี่ อะไร อะไรเอาดิเอาดิช่วยไม่ได้มึงยิงกันเองช่วยไม่ได้มึงยิงกันเอง หลบ โอ้โห นี่ หลบโอ้โหมาแล้ว เอาดิครับ เอาดิครับเชื่อพึบ โอ้โหโคตรลำบากเลยว่ะ ไอ้นั่นก็ปืนไอ้นี่ก็ลุม อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแหละพ่อหนุ่มหัวโล้นนี่ เฮ้ยโอ้โห เอาดิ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  โอ้โหเอาว่ะอ้าวช่วยไม่ได้โดนชน <laughs> ว้าวนักบินที่ดีไม่น่าจะบินต่ำขนาดนั้นนะ จุดหมายของเราจะถึงแล้วแล้วความเลวร้ายของเราจะเพิ่มมากขึ้นอย่าหยุดตรงนี้ล่ะ The Rat King ราชาหนูอะไรคือราชาหนูวะเอาว่ะผ่านเลยครับโหยากนะคุณผู้ชมไอตอนที่มีเครื่องบินแล้วก็มีตัวที่ทุบพื้นเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะ ดีแล้วเหรอ เอาว่ะดีก็ดีวะ ดู counter attack แล้วผมว่าถ้า counter attack เนี่ยใช้ได้ผลจริงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวป้ามันเป็น parry ไง ปุ๊บปุ๊บ แล้วนี้ล่ะ โอ้โห ในท่า combo อ๋อวิ่งแล้วสไลด์เข้าไปหา แล้วนี้ล่ะ มันจะไม่เวียนหัวไปหน่อยเหรอวะ ผมว่าอันนี้ดีกว่า นะ เรา parry เสร็จปุ๊บแล้วกดตัว W ครับแล้วกดคลิกซ้ายนะ มันน่าจะเป็นการ counter attack กดยากหน่อยเนี่ยแล้วการโจมตีศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างไวมากครับคุณผู้ชม เอาวะดูเสื้อผ้าดิ มีชุดสูทไหมใส่หรือว่า อะไรบ้างไหม ทรงผมเนี่ยผมยาวไม่มีหรือวะโอเคคุณผู้ชมมาต่อกันเลยครับน่าจะเป็นด่านใต้รถไฟแน่นอนครับใต้สถานีรถไฟนะว่าไปกันเลย อ้าว ยังไม่จบอีกเลย ฟังดูเหมือนว่าลิวโทนี่เนี่ย นายเป็นคนที่ทำให้มันตายนะ นายรู้ใช่ไหมมันจะมีอยู่สองสิ่ง หนึ่งเลย ทำตัวเหมือนผีและอย่างที่สอง ไอ้พวกอาชญากรบ้าคลั่งพวกนั้นเนี่ย แท้จริงแล้วมันดูไม่ดีเลยสำหรับนายเลยใช่ไหม พวกมันไม่ใช่ของจริงแต่นายก็รู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย มันคือเรื่องของนายที่ต้องเช็คให้ชัวร์ ว่านายอาจจะไม่ได้รู้หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งพวกนี้ มันเคยเกิดขึ้นกับนาย นายอาจจะถูกตั้งค่าหัวแล้วก็ได้ เป็นไปได้ไหมที่บอสคนนี้จะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ตลอดมา ตอนนี้บอสคนนี้คือผู้ชายแบบที่ฉันอยากเห็นในชุดจัมป์สูทสีส้มสวยๆก็คือชุดขังคุกอะใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่นะ <laughs> โอเค แล้วนายรู้อะไรไหม ถ้าเราเป็นผีตัวน้อยๆที่อยู่ที่นี่ที่กำลังพูดความจริงบางทีเราก็อาจจะได้เห็นทุกอย่างหลังจากนี้ เอาว่ะโอ้โหเหมือนแกจะเริ่มฟังเราแล้วนะคุณตำรวจเนี่ย เอาดิ มาแล้วจ้า เอาละ Rat King เหรอฉันได้ยินชื่อมันมาก่อนนะแต่เรื่องพวกนี้เนี่ย ฉันค้นพบมาจากริวโทนี่ ในคอมของมันนะ ชื่อมันเป็นชื่อทั่วไปตามพื้นที่เลย โอเค ไปไหนวะ ออกไปทางนู้นเหรอ ไปครับ ขึ้นบันได เอาว่ะ โอ้โหเหมือนยืนรอเฮ้ยโอ้ใช้ป้ายอยู่มันเป็นโล่เหรอเอาล่ะไอตัวนี้มันมีโล่คุณผู้ชมมันจะดูดซับพลัง การทำลายได้ครับนะหรือพลังเสียหายได้เลยครับต้องพังโล่มันก่อนคุณผู้ชม ได้เลยมาเอาดิเอาดิเฮ้ยชึบหลบ อะไรพ่อหนุ่มนี่โอ้โหวัชชอวัชชอเอาว่ะ อะไรล่ะครับนี่หลังแหวนแถวบ้านเรียกหลังแหวน นี่โล่หล่นแล้วใช่ไหมเอาดิครับเอาดิครับ วัชชอหลบครับผมนี่ม้วนไปม้วนมาให้งงเล่น เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหสู้ไม้ขนาดนี้ฮอลลีวูดต้องเอาไปเล่นหนังแน่นอนโอ้ยโดนฟันขอมีดแทงหน่อยเถอะนี่เอาว่ะมีดมันรุนแรงไปขอไม้เบสบอลแล้วกัน เลย เอาว่ะขึ้นด้านบน นี่เฮ้ยเจ้าหน้าอ่อนแกยังมีชีวิตอยู่แล้วก็กลับมาอยู่ในเกมแต่กำลังเล่นให้อีกฝ่ายอยู่ใช่ไหมช่วงเวลาดีๆของเมืองนี้เนี่ยมันใกล้จะถึงแล้วนะ โอเค ในการเดินทางของเรานะครับเราอาจจะค้นพบความแตกต่างระหว่างผู้คนที่คุยกับเรานะคุณผู้ชม เช่นเดียวกับคนคนนี้ครับคุยแบบว่าเหมือนแกรู้อะไรบางอย่างนะเราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวในโลกนี้ครับนะระหว่างการเดินทางของเราและอดีตของเราด้วยครับ ขอบใจมาก ไปก่อน นี่ไงเอาดิถือโล่ทำไมนี่เอาดิหวดยับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มาดิครับมาดิครับ นี่ นี่วะชูโอ้ เอวแทบหัก นี่แน่นี่แน่ เอาละพวก ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวที่เรื่องที่แกพูดเลย อย่าทำเป็นโง่หน่อยเลยเราได้ยินมาว่าแกเนี่ยคุยกับเจ้าแรดคิง บอกมา ว่ามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในท่อระบายน้ำนี่ใช่ไหม ถ้าแกรู้บอกให้มันลงมาที่นี่เลยไอ้หน้าอ่อน ไม่ ฉันพูดแล้วฉันตอบแล้วปล่อยฉันไปเถอะ ไม่นะเดี๋ยวโอ้ยโดนอ้าวชิบหายโดนยิงตายโอ้โหเอาว่ะ เอ้าไอ้พ่อหนุ่มกดตู้ ATM อยู่นี่ก็ใช่เหรอ นี่เนียนนะเราอะเนียนนะเราอะเนียนนะเราอะ นี่ไงอะไรถือโล่อะ อะไรพ่อหนุ่มอย่าเข้าข้างหลัง <laughs> ขอกระโหลกซะ เฮ้ยอะไร มาดิมาดิครับ อะไรครับนี่วัชชูวัชชู มาดิครับมาดิครับมาดิครับ นี่นี่นี่ยืนเฉยยืนเฉยเลยมาเข้ามาเข้ามาขอลอง skill ใหม่หน่อยว่า นี่นี่ ชึบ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  เอาดิครับเอาดิครับ วู้ฮู้ นี่ไงนี่ไงชาละต่อยซะชาละต่อย เอาละเยี่ยมเลยอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าแรดคิงเนี่ยอยู่ในท่อระบายน้ำนี้อ๋อแสดงว่าแรดคิงนี้ไม่ใช่เราใช่ไหม เอาล่ะเราคงจะต้องไปบอกพวกเขาเพื่อความชัวร์ อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะทุกๆคนที่อยู่ในเมืองนี้ มันเป็นลูกน้องของเจ้าบอสตัวนี้เลยครับนะคุณผู้ชมเอาวะไปครับ โอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นหลบก่อน นี่ อะไรอะไรหลังแหวนหลังแหวนเฮ้ยอะไรล่ะครับ ไอ้พวกนี้ลูกน้องตัวเองก็ไม่สนใช่ไหมหลบครับไม่ได้กิน ไม่ได้กินหรอกครับ โอเค อ้าวอ้าวอ้าวช่วยไม่ได้เฮ้ย หลบ นี่แน่ปลาซะเลยหมันหมันหมันไส้เหลือเกิน โอ้ โอ้ยโดนเหวี่ยง อะไร ต่อยซะ นี่โกงดีนะโกงดีนักนี่ นี่มากันเยอะเหรอมากันเยอะเหรอ เฮ้ยเอาว่ะปัจแจดีว่าหนักหน่วงดีครับ Security Guard มีปืน เฮ้ยใครมาช่วยอ่ะ ศัตรูพวกนี้จะใช้โล่ในการอ๋อโอเคใช้โล่โจมตีได้ เอาว่ะ เดาว่าพวกบอสซอสเนี่ยคงไม่ได้ส่งข้อความไปหาพวกมันหรอกใช่ไหม เฮ้ยเหมือนเขาจะเป็นพวกเราว่ะคนนั้นน่ะ ต้องช่วยเขาก่อน ไอตัวปืนไอโกงโกงโกง นี่นี่ เขาพวกเราว่ะ เอาว่ะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละใช่ปะวะใช่แหละ เอาไม่ใช่เหรอ ยิง ยิงเรียบร้อย พวกแกมาผิดทางแล้วโบซอส คนด้านบนเขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ไอ้โง่เอ้ยแกคิดว่าแกส่งเรามางั้นเหรอ หลีกทางไปเดี๋ยวนี้ อ๋อมาดิครับ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะ ยิงเข้าไป นี่เนี่ยปาไปซะเลยมาดิเยอะเยอะเหรอเยอะเหรอ อะไรผากซากระเด็นเลย โอ๊ย นี่เล่นทีเผลอใช่ไหมอะไร มาเด้มาเด้มาเด้ ชึบชึบต่อยต่อยต่อย อะไรรู้จัก นี่ ร่างสัญชาตญาณไหมรู้จักดราก้อนบอลไหมร่าง Instinct เนี่ยฮะ โอ้โหจะทำท่าร่าง Instinct หน่อยดูนี่ก็ตบมือใหญ่เลย <laughs> นี่เอาดิครับเอาดิครับ เอาละอดทนไว้ฉันคิดว่าเราเนี่ยน่าจะต้องเข้าไปในท่อระบายน้ำแต่เราต้องการความแน่นอนและความชัวร์คงจะต้องไปที่ห้องน้ำก่อน เอาละรีบเลยโอเค อ๋อต้องพาห้องน้ำเข้าไปเลย เอาว่ะ C ลบ มันต้องทำยังไงถึงได้เกรด A วะผมงงมากเลย